สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนบีนะคะ วันนี้นะคะบีจะพูดถึง Life in the UK เป็นวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโออธิบายเนื้อหาของบทที่ 1 นะคะโอเคบทที่ 1 ก็คือ the values and principles of the UK อันดับแรกบีจะต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าที่บีสรุปมาให้เนี้ยมันเป็นสรุปจะไม่ได้เน้น grammar ถ้าใครอ่านแล้วดูแล้ว รู้สึกว่า grammar มันไม่ถูกมันไม่ตรงตามที่มันควรจะเป็นบีขออภัยต้องบอกว่านี่คือสรุปเนื้อหานะคะ แล้วเวลาบีพูดให้ฟังเนี่ย ถ้า accent หรือว่า pronunciation ของบีเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลย คุณฟังแล้วคุณไม่เข้าใจ คุณก็มาดูเอานะคะ เพราะว่าบีอาจจะสำเนียงไม่เป๊ะ ถ้าคุณจะมามองหาว่าอยากจะเรียนภาษาอังกฤษ วิดีโอนี้คงไม่ตอบโจทย์สำหรับคุณ วิดีโอนี้จะเป็นเรื่องของ Life in the UK เพื่อที่จะให้คุณนำไปใช้สอบทำให้คุณเข้าใจและคุณนำไปสอบ ข้อสอบ Life in the UK ได้ ไม่ได้สอนภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เป๊ะตามใจคุณ อันนี้วิดีโอนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณ โอเค เรามาดู the values นะคะ and principle of the UK อันแรก อันที่หนึ่งบอกว่า Britain is fantastic place to live. Britain ถ้าบีบอกว่า Britain นี้บีจะพูดคำว่าประเทศอังกฤษนะคะ ก็คือเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดทีนึงว่า Britain เนี่ยมันคืออะไร Great Britain คืออะไร UK คืออะไร อันนี้เอาง่ายๆไปก่อนว่า Britain is fantastic place to live ประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่แบบว่ายอดเยี่ยมมากเลยที่คุณจะมาอาศัยอยู่ มีความ modern thriving คือความเจริญรุ่งเรืองในสังคมนะคะ Thriving society with long and illustrious history มีความโดดเด่น มีความรุ่งโรจน์เหมือนประเทศเราเลยนะ มีความเขาเรียกอะไรอะ่ะมีประวัติศาสตร์ยาวนาน ต่อมา Britain welcome new migrants who will add the diversity and dynamism of our national life. ประเทศอังกฤษนะคะเขา welcome new migrants ก็คือยอมรับ welcome เลย ยินดีต้อนรับเลยสำหรับคนใหม่ๆนะจากประเทศอื่นๆที่จะต้องการเพื่อที่คนพวกนี้เขาจะมา add the diversity ก็คือมาเพิ่มความหลากหลาย เพิ่มความคล่องแคล่วให้กับประเทศของเขานะ ความคล่องตัว ความคล่องแคล่ว ความ น่าสนใจให้กับประเทศของเขา ต่อมา To become a permanent resident citizen of the UK การที่เรานะคะ คนที่จะมาเป็น permanent resident ก็คือมาอยู่เป็นถาวร citizen of the UK ก็คือมาเป็นสัญชาตินี้เปลี่ยนสัญชาติ You need to accept, respect the law คุณจะต้องเคารพกฎหมาย คุณค่าแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศนี้ ต่อมาบอกว่า good citizens are an asset to the UK พลเมืองที่ดีนะคะ ก็คือสินทรัพย์ที่ดีของประเทศนี้นี่เอง ประเทศมีคนดีอยู่ประเทศก็จะเจริญรุ่งเรืองไปอีก สุดท้าย Britain welcome those seeking to make a positive contribution to society ประเทศอังกฤษนี้นะคะเขา again เขาก็ welcome คือยินดีต้อนรับนะคะ คนที่จะมาสนับสนุน positive contribution to society ก็คือมาสนับสนุนให้ประเทศของเขาเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก หน้าต่อมา The British society is founded on fundamental values and principles which of those living in the UK should respect and support. คือประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะเขาก็จะมีขั้นพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะมีแบบหลักการมีพื้นฐานมีหลักสำคัญของประเทศของเขาเนี่ยซึ่งทุกคนที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ all those living in the UK ทุกคนเลยที่อยู่ในประเทศอังกฤษจะต้อง respect คือเคารพแล้วก็สนับสนุน คือเขาจะมีหลักสำคัญของประเทศของเขา เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปว่า หลักสำคัญที่มันมีเนี่ยมันคืออะไรนะ แต่นี้เอาง่ายๆไปก่อนว่า เขามี fundamental value แล้วก็ principle มีหลักสำคัญของประเทศเขาเนี่ยที่ทุกคนในประเทศเนี่ยจะต้อง respect แล้วก็ support เนื้อหาต่อมาคุณค่านะคะ British value are based on history and traditions and are protected by law, custom and expectation. คุณค่าของประเทศนี้ของประเทศอังกฤษของคนในประเทศอังกฤษนี้นะคะ มันจะมีพื้นฐานมาจากขนบธรรมเนียมประเพณี ประวัติศาสตร์นะ history ก็คือประวัติศาสตร์นะคะ tradition ก็คือประเพณี ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะ protect ก็คือมีการป้องกันที่จะทำทุกสิ่งอย่างให้มันเป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีทำที่มันควรจะเป็นเนี่ยด้วย protect นะคะด้วย law กฎหมาย custom ก็คือธรรมเนียมประเพณี แล้วก็ expectation ก็คือความคาดหวังความคาดการณ์ของคนในประเทศเลยนะคะ เนื้อหาต่อมา There is no place in Britain society for extremism or intolerance. No place ก็คือไม่มีที่ยืนไม่มีที่อยู่ ให้กับ คนหรือสังคมที่สุดโต่งก็คือ extreme extremism มาจากคำว่า extreme พวกหัวรุนแรง พวก extreme พวกไปสุดๆเลย extreme นะคะ หรือว่า intolerance ก็คือคนที่ไม่เคารพกฎอะเป็นพวกแบบถือทิฐิ ถือเอาตัวเองเป็นใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ เอาตัวเองเป็นใหญ่ ถือทิฐิมันทิฐิ ไม่มีนะคะ no place คือเขาจะไม่มี extremism หรือว่า intolerance ไม่มี no place เลย ไม่มีที่จะยืน ไม่มีที่อยู่สำหรับคนกลุ่มนี้เรามาดูเรื่องของ fundamental principle ก็คือหลักสำคัญ หลักพื้นฐานที่คนในประเทศนี้นะคะ จะต้องทำตาม แล้วก็จะต้องมีเอาไว้เลย มีเอาไว้เป็นขั้นพื้นฐาน มีเอาไว้เป็นหลักสำคัญในชีวิตเลย อันที่หนึ่งก็คือ democracy ประเทศนี้เป็นประเทศประชาธิปไตย ต่อมา the rule of law เราจะมีกฎกติกามารยาทที่เราจะต้องทำกัน Individual liberty คือเรามีเสรีภาพ เสรีภาพ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นเสรีภาพอะไร แต่เป็นว่าเรามีเสรีภาพ Tolerance เรามีความใจกว้าง เรามีความเอื้อเฟื้อ เรามีความใจกว้าง เปิด for those different in faith and belief คือสำหรับคนที่อาจจะมีคนละศาสนา มีความเชื่อคนละแบบกับเรา เรา tolerance เรามีความใจกว้าง ยอมรับได้ สุดท้ายบอกว่า participation in community life ก็คือคุณจะต้องมีส่วนร่วมในสังคมใน community ก็คือคนรอบๆตัวเราอะค่ะ community life ก็คือคุณจะต้องมีส่วนร่วม หน้าต่อมานะคะ บอกว่า responsibility and freedom คือ responsibility ก็คือในส่วนของคนในส่วนของเราเนี่ย เราจะต้องรับผิดชอบในส่วนใดบ้าง เราจะต้องทำอะไรบ้างสำหรับ UK permanent resident หรือว่า citizen หรือคนที่จะมาเป็นคนถาวร หรือว่าจะมาเปลี่ยนสัญชาติเนี่ย เราจะต้องมีความรับผิดชอบในส่วนนี้ อันแรกนะคะก็คือ respect and obey the law คุณจะต้อง respect คือคุณจะต้องยอมรับ คุณจะต้องเคารพกฎหมาย law ก็คือกฎหมาย คุณจะต้องเคารพกฎหมายของที่นี่ Respect the right of others include right to their own opinion คือคุณจะต้องเคารพว่าคนอื่นเขามีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็น เขามีสิทธิ์ คนอื่นมีสิทธิ์ right of other ก็คือทุกคนนะคะ คนอื่นเนี่ยมันเขามีสิทธิ์ ซึ่งเขาจะออกความคิดเห็น their own opinion เขาจะออกความคิดเห็นอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้อง respect คุณจะต้องเคารพเขา Treat other with fairness คุณจะต้องปฏิบัติกับคนอื่นๆ ด้วยความ fairness ก็คือด้วยเหมือนเราหรือเราพูดอะต้องแฟร์มันไม่แฟร์แฟร์อะไรประมาณนี้เหมือนมันแบบให้แปลเป็นไทยว่าไงอะแฟร์คือทุกคนอะคุณต้องแฟร์กับทุกคนอะต่อมา look after yourself and family คุณจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวของคุณ สุดท้าย look after the area in which you live and the environment คุณจะต้องดูแลพื้นที่ the area in which you live คือพื้นที่ที่คุณอยู่ แล้วคุณจะต้องดูแล environment ก็คือสภาพแวดล้อมด้วย ต้องจำนะคะ responsibility สิ่งที่เราจะต้องทำหน้าที่ของเราในการที่เราจะมาเป็นคนประเทศนี้ อันแรกเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องทำ ทีนี้ต่อมาในหัวข้ออันนี้ที่2บีเขียนไว้วันที่ 2 แล้วกันนะคะ ก็คือ the UK offers ก็คือประเทศอังกฤษนี้ เขาจะให้อะไรคุณบ้าง เขาจะ offer อะไรกับคุณ เขาจะเสนออะไรให้กับคุณในการที่คุณจะมาเป็นประเทศนี้ คุณจะมาเป็นคนประเทศนี้ เขาเสนอให้คุณได้รับ freedom of belief and religions เขาเปิดกว้างให้อิสระกับคุณในการนับถือศาสนาอะไรก็ได้ คุณจะเชื่ออะไรก็ได้ คุณมีเสรีภาพในจุดนี้ Freedom of speech คุณจะพูดอะไรก็ได้ คุณมีสิทธิเสรีภาพในการพูด เห็นไหมว่าเวลาเราพูดอะเราพูดกระทบถึงควีนเราพูดกระทบถึงรัฐบาลอะไรพวกนี้เขาก็แบบว่าให้เสรีภาพที่คุณจะพูดที่คุณจะทำเขาให้ ต่อมา freedom of unfair discrimination ก็คือคุณมีเสรีภาพที่จะแบบ คือถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่มีการแบ่งแยกที่ไม่เป็นธรรมขึ้นมา หรือว่าอันนี้บีก็จะอธิบายได้แบบว่างงๆนิดนึงนะ แต่เป็นว่า freedom of unfair discrimination คืออะไรที่มันไม่เป็นธรรมเนี่ย คุณสามารถที่จะโต้แย้งได้อะนะคะ ต่อมา a right to a fair trial ถ้าเกิดมันเกี่ยวกับคอร์ตมันเกี่ยวกับขึ้นศาล คุณสามารถที่จะขอความยุติธรรมจากศาลได้ คือคุณสามารถที่จะโต้แย้งได้ สุดท้าย a right to join the election of a government คุณสามารถที่จะเลือกตั้ง ลงเลือกตั้งก็ได้ ไปเลือกตั้งก็ได้ คือถ้าเป็นคุณเป็นคนประเทศนี้แล้วเนี่ยนะ คุณก็จะมีสิทธิ์ right to join in the election of a government อันนั้นคือสิ่งที่เขา offer ให้ ต่อมา becoming a permanent resident ถ้าคุณจะมาเป็น permanent มาเป็นคนถาวรของประเทศนี้ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือ naturalized citizen of the UK ก็คือการเปลี่ยนสัญชาติเลยนะคะ You will need to คุณสิ่งที่คุณจะต้องทำสิ่งที่คุณจะต้องมีก็คืออันที่หนึ่ง speak and read English คุณต้องพูด speak แล้วก็ read ก็คือการอ่านภาษาอังกฤษได้ อันนี้คือการทดสอบความรู้ความเข้าใจในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งก็อันที่เราไปทำ B1 กันนะคะ อันนั้นน่ะก็เป็นการ test ว่าเรา speak หรือว่า read English ได้ไหม ต่อมาก็คือ have a good understanding of life in the UK คือคุณจะต้องมีความเข้าใจ Life in the UK นี่แหละ ไอเนื้อหาที่เรากำลังจะทำอยู่นี่แหละนะคะ มันก็คือ Life in the UK คือคุณจะต้องสอบผ่าน Life in the UK ว่างั้นเถอะนะ คุณจะต้องมี 2 สิ่งนี้ค่ะ speak and read English แล้วคุณก็จะต้อง prove ให้ได้ว่าคุณ understanding of life in the UK สองสิ่งนี้จะนำไปใช้ในการ apply หรือว่าการที่คุณจะมาเป็น British citizen นะอ้าวจบบทที่ 1 แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฟังเพลินๆไปแล้วกันเนาะประกอบกับการดูเนื้อหาไปด้วยนะ ดูหนังสืออ่านหนังสือไปด้วย หัดทำข้อสอบเยอะๆ ฟังไปฟังไปเพลินๆนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้น โอเคค่ะ จบบทที่ 1 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันบทที่ 2 ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ